วันนี้เราจะเรียนเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคนะคะ ประโยคหมายถึงกลุ่มคำที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเป็นระเบียบและมีเนื้อหาครบบริบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธาน บอกให้รู้ว่าใคร หรือสิ่งใดเป็นผู้กระทำอาการหรือเป็นเหตุการณ์ใด ประธานบวกส่วนขยายประธาน ภาคแสดงบอกอาการหรือเหตุที่เกิดขึ้น กริยาส่วนขยายกริยากรรมและส่วนขยายกรรม โครงสร้างของประโยคนะคะ แบ่งเป็นสองแบบได้แก่ประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วน รูปแบบของประโยคสองส่วน รูปแบบของประโยคสองส่วนนะคะ ตัวอย่างเช่น ภาคประธาน ส่วนขยาย ภาคแสดง กริยา ส่วนขยายกริยา ฉันเดิน ฉันทำหน้าที่เป็นประธาน กริยา คือเดิน ฉันเดิน ไม่มีส่วนขยายประธาน ไม่มีส่วนขยายกริยา เราจึงเรียกว่าประโยคสองส่วนนะคะ ตัวอย่างส่วนขยาย ประโยคสองส่วนนะคะ ฉันเดินช้า ฉันทำหน้าที่เป็นประธาน ส่วนขยายประธานไม่มี เดินเป็นกริยา ช้าเป็นส่วนขยายกริยา ตัวอย่างประโยคสองส่วนนะคะ คุณยายลื่นล้ม คุณยายทำหน้าที่เป็นประธาน ส่วนขยายประธานไม่มีนะคะ กริยาคือลื่นล้ม ส่วนขยายกริยาไม่มี อันนี้เรียกว่าประโยคสองส่วน ประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดง ตัวอย่างส่วนขยาย คุณยายของฉันลื่นล้ม คุณยายทำหน้าที่เป็นภาคประธาน ของฉันทำหน้าที่เป็นส่วนขยายประธาน เพราะจะอยู่หลังประธาน ลื่นล้มเป็นกริยา ส่วนขยายกริยาไม่มี แต่อย่างนี้เราก็เรียกว่าประโยคสองส่วนนะคะ ตัวอย่างประโยคสองส่วน แม่ทำอาหาร แม่ทำหน้าที่เป็นประธาน ส่วนขยายประธานไม่มีนะคะ กริยาคือทำอาหาร ส่วนขยายกริยาก็ไม่มี อันนี้เรียกว่าสองส่วน ตัวอย่างส่วนขยาย แม่ทำอาหารอร่อย แม่ทำหน้าที่เป็นประธาน ส่วนขยายประธานไม่มี ภาคแสดงหรือกริยาคือทำอาหาร ส่วนขยายกริยาคืออร่อย แม่ทำอาหารอร่อย อันนี้ก็เป็นสองส่วนนะ ส่วนที่ขยายเราไม่นับนะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างประโยคสองส่วน แม่ค้าคุย แม่ค้าคุย แม่ค้าทำหน้าที่เป็นประธานส่วนขยายประธานไม่มีกริยาคือคุยส่วนขยายกริยาไม่มีอันนี้ก็เรียกว่าสองส่วนนะคะต่อไปถ้าเป็นส่วนขยาย แม่ค้าที่ตลาดคุยเสียงดัง แม่ค้าทำหน้าที่เป็นภาคประธาน ที่ตลาดทำหน้าที่เป็นส่วนขยายประธานเพราะอยู่หลังประธาน กริยาคือคุย นะคุยส่วนขยายกริยาคือเสียงดังมากเสียงดังจะทำหน้าที่ขยายคำว่าคุยหรือขยายกริยาอย่างนี้เราก็ยังเรียกว่าประโยคสองส่วนอยู่นะคะเราจะไม่นับส่วนที่นำมาขยาย ต่อไปนะคะ รูปแบบของประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนประกอบไปด้วยภาค ประธานภาคแสดง แล้วก็กรรม เช่นแมวกัดหนูแมวทำหน้าที่เป็นประธานกัดทำหน้าที่เป็นกริยาหนูทำหน้าที่เป็นกรรมเพราะถูกแมวกัด ไม่มีส่วนขยายประธานไม่มีส่วนขยายกริยาไม่มีส่วนขยายกรรมอย่างนี้เราเรียกว่าสามส่วนนะคะ ตัวอย่างส่วนขยาย เมื่อกี้นี้นะคะประโยคแมวกัดหนูส่วนขยายแมวสีขาวกัดหนูตัวเล็ก แมวสีขาวสีขาวทำหน้าที่ขยายประธาน กัดเป็นกริยาส่วนขยายกริยาไม่มีกรรมคือหนูหนูที่ตัวเล็กตัวเล็กทำหน้าที่เป็นส่วนขยายกรรมอย่างนี้เรียกว่าประโยคสามส่วนสีแดงนี้ นะเป็นส่วนขยายเราไม่นับนะคะ ตัวอย่างประโยคสามส่วน อีกประโยคหนึ่งคุณปู่ซ่อมรองเท้าคุณปู่ทำหน้าที่เป็นประธานซ่อมทำหน้าที่เป็นกริยารองเท้าเป็นกรรมเพราะถูกคุณปู่ซ่อม ต่อไปตัวอย่างส่วนขยายนะมีส่วนขยายคุณปู่ ถ้าจะขยายคุณปู่ของฉันคุณปู่ของเราได้ แต่อันนี้ก็ไม่มีนะคะคุณปู่ซ่อมรองเท้าคู่เก่าคุณปู่ทำหน้าที่เป็นประธานซ่อมทำหน้าที่เป็นกริยารองเท้าเป็นกรรมเพราะถูกคุณปู่ซ่อมส่วนขยายคือคู่เก่า ต่อไปนะคะตัวอย่างประโยคสามส่วนอีก พี่สาวเก็บมะม่วงพี่สาวทำหน้าที่เป็นประธานเก็บเป็นกริยามะม่วงเป็นกรรมเพราะถูกเก็บนะคะตอนนี้เรามาดูตัวอย่างที่มีส่วนขยาย พี่สาวของฉันเก็บมะม่วงสุก พี่สาวทำหน้าที่เป็นประธานของฉันเป็นส่วนขยายประธานเก็บทำหน้าที่เป็นกริยาไม่มีส่วนขยายกริยามะม่วงเป็นกรรมเพราะถูกเก็บ ส่วนขยายกรรมคือสุกเก็บเฉพาะมะม่วงที่สุก ต่อไปนะคะอีกตัวอย่างของประโยค3ส่วน น้องชายจับของขวัญน้องชายทำหน้าที่เป็นประธานจับทำหน้าที่เป็นกริยาของขวัญเป็นกรรมเพราะถูกจับ ไม่มีส่วนขยายประธานไม่มีส่วนขยายกริยาไม่มีส่วนขยายกรรม ต่อไปตัวอย่างของประโยคที่มีส่วนขยาย นะน้องชายของเธอจับได้ของขวัญชิ้นใหญ่ มีส่วนขยายประธานมีส่วนขยายกริยามีส่วนขยายกรรม น้องชายของเธอทำหน้าที่เป็นส่วนขยายประธานจับได้คำว่าได้เป็นส่วนขยายนะขยายกริยาจับได้ของขวัญ ของขวัญเป็นยังไงคะชิ้นใหญ่นะชิ้นใหญ่ก็เป็นส่วนขยายกรรม นะคะสำหรับ ประโยคและโครงสร้างของประโยค2ส่วนและ3ส่วน ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ